หากใครเห็นคลิปนี้อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะ นั่นหมายความว่าเราเป็นผู้มีบุญสัมพันธ์ต่อกัน ลองตั้งใจอธิษฐานดูนะคะ วันนี้เราจะมีชีวิตให้มีความสุขได้อย่างไร จะทำอย่างไรให้เรานั้นประสบความสำเร็จ เปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเอง by ณัฏฐ์หมอใจค่ะ ในทุกๆวันน่าจะมีกำลังใจดีๆแบบนี้ส่งต่อไปให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะ คอมเมนต์ และถ้าหากว่าคลิปนี้ให้กำลังใจคุณได้แล้วแล้วก็แชร์ออกไปให้คนที่คุณรักได้รับกำลังใจนี้เช่นกันค่ะ ความสงบเยือกเย็นค่ะ วันนี้ความสงบเยือกเย็นจะช่วยนำพาให้คุณนั้นเนี่ยได้พบเจอกับความสุขในชีวิตได้นะคะ ใครที่กำลังมีปัญหาอยู่ค่ะ อยากให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้โดดเดี่ยวค่ะ ความสุขและทุกข์เป็นของคู่กันค่ะ หากเมื่อใดที่เราทุกข์ขอให้คุณรู้ค่ะว่าเวลานั้นเป็นช่วงที่คุณกำลังจะได้ทดสอบตัวเอง ได้ถึงเวลาที่จะทำแบบทดสอบของตัวเองแล้ว ใครที่กำลังมีปัญหาอยู่นะคะ เพียงแค่ลองสงบจิตสงบใจ ให้เวลาตัวเองอยู่กับตัวเอง มองไปรอบๆค่ะ แล้วคุณจะพบเจอว่าคุณไม่เคยโดดเดี่ยวเลยค่ะ ในหลายๆครั้งเราอาจจะคิดว่าเราไม่มีใครค่ะ เราไม่มีคนที่เข้าใจ แต่ลองมองออกไปรอบๆตัวค่ะ คุณยังมีคนที่คุณรัก คุณยังมีคนที่ให้ความเข้าใจ คุณยังมีคนที่ให้คำปรึกษาได้ค่ะ อย่าเพิ่งปิดกั้นตัวเองนะคะ ลองเปิดโอกาสให้ตัวเองได้อนุญาตให้เราได้รับผู้คนที่มีความคิด ที่มีความสนใจ ที่มีความปรารถนาในเรื่องเดียวกัน สามารถเป็นเพื่อนคู่คิดกันได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าใครที่มองไปแล้วก็ไม่เจอใคร เชื่อเถอะค่ะ คุณมีคนที่ให้กำลังใจคุณแน่นอนค่ะ คุณยังมีใครอีกคนนึงที่จะเป็นกำลังใจให้คุณได้ หากว่าคุณไม่เจอใครแล้วแล้วก็ คุณยังมีพวกเราค่ะ เพื่อนๆใน TikTok สามารถเป็นเพื่อนให้กับคุณได้ เป็นกำลังใจให้กับคุณได้ค่ะ พลังของความรัก พลังของความปรารถนาดีจะส่งผ่านแบบนี้ จะส่งต่อให้กับทุกๆคนได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตและเดินหน้าต่อไปค่ะ หากใครกำลังท้อแท้ เพื่อนๆลองส่งกำลังใจไปให้ดูนะคะ คอมเมนต์ให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาฟังในคลิปนี้ กำลังใจเกิดขึ้นรอบๆตัว ขอให้ทุกคนเพียงแค่ใช้หัวใจรับฟังเสียงนั้น แล้วคุณจะรู้สึกว่าไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไปค่ะ หลายคนอาจจะไม่ค่อยอยากทำอะไรสักเท่าไหร่นะคะ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้พัก ถ้าหากว่าใครที่จิตใจเหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน อยากจะพักแล้ว แต่ยังต้องทำงานอยู่แล้วแล้วก็ลองหาเวลาให้ตัวเองนะคะ ลองดูหนังสักเรื่องที่เราชอบ ฟังเพลงดีๆที่เราฟังแล้วเราสบายใจ ให้โอกาสตัวเองได้ผ่อนคลายเล่นเกมสักตา แล้วถ้าหากว่าใครที่มีสัตว์เลี้ยงแล้วแล้วก็ให้หาเวลาอยู่กับเขาให้มากนะคะ พลังงานของเขาจะช่วยเยียวยารักษาบาดแผลในใจของเราได้เป็นอย่างดี ความรักโดยที่ไม่มีข้อแม้ จากสัตว์เลี้ยงของเราจะส่งผ่านและมอบกำลังใจอย่างมหาศาลให้คุณได้ โดยที่คุณไม่คาดคิดค่ะ ขอให้ทุกคนมีกำลังใจนะคะ ไพ่ใบนี้ผมบอกได้อย่างชัดเจนค่ะว่า ทุกอย่างแล้วที่เกิดขึ้น ไม่มีอะไรที่เราจะผ่านมันไปไม่ได้นะคะ ปัญหาต่างๆเราจะผ่านมันไปได้ค่ะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุด คุณเป็นคนที่เข้มแข็งที่สุด ฉันมี connection ที่ดีเหลือเกิน ฉันเป็นคนที่มีเพื่อนมากมาย ฉันเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ฉันเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใส และฉันเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลก คุณเป็นคนคนนั้นค่ะ ขอให้คุณยึดมั่นเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองเป็นค่ะ อย่าให้ปัญหาใดๆที่มันเกิดขึ้นรอบๆตัวคุณลดทอนสิ่งที่คุณเป็น เพราะนี่คือบททดสอบที่จะทำให้คุณเติบโต และเป็นคนที่ดีที่สุดในเวอร์ชั่นที่คุณอยากจะเป็น และกำลังใจดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นในทุกๆวันนะคะ เพราะที่นี่คือเปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเอง by ณัฏฐ์หมอใจ หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ กดหัวใจ คอมเมนต์ให้กำลังใจเพื่อนๆกันนะคะ ส่งกำลังใจไปให้เพื่อนๆ ที่ได้เข้ามาในคลิปนี้ ที่ได้อ่านคอมเมนต์ กำลังใจ ส่งต่อถึงกำลังใจ และถ้าหากว่าคลิปนี้สร้างกำลังใจให้คุณได้แล้วแล้วก็แชร์ออกไปให้คนที่คุณรัก แชร์ออกไปให้คนที่คุณรู้สึกปรารถนาดีค่ะ